ต่อมานี่ก็เลยเป็นวันเสาร์ที่เป็นวันว่างงานพิธศาสนาเป็นทางเดินของชีวิตจิตใจของพวกเราชาวพุทธจริงๆอย่าได้พากันปล่อยวาง <c oughs> ปล่อยวางศาสนาก็เท่ากับกับเปิดช่องเปิดทางให้ความชั่วล่วงไหลเข้ามาทำลายตัวของเรา ศาสนาเป็นเหมือนกับรั้วกั้น <c oughs> หรือเครื่องป้องกันความชั่วทช้าละโมกทั้งหลายไม่ให้เข้ามาทำลายตัวของเราเ <c oughs> มื่อทำลายตัวของเราได้แล้วก็สามารถจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราได้เช่นหน้าที่การงานการเคลื่อนไหวต่างๆจะเป็นไปในทางที่ผิดเมื่อไม่มีศิลธรรมเข้าควบคุมศิลธรรม ก็คือความดีงามเราทำอย่างไรถึงจะมีความดีงามร่มเย็นเป็นสุขเฉพาะเราและผู้เกี่ยวข้องมากน้อยนัะหละให้รักษาตัวเช่นอย่างวันนี้เป็นวันว่างคำว่าว่างคือว่างงานภายนอกของเราที่วิ่งเต่งขวันขวายอยู่เป็นประจำแล้วก็ให้เด็ก บำเพ็ญคุณงามความดีภายในจิตใจนำความดีเข้าสู่ใจแล้วก็เป็นพลังที่จะประกอบหน้าที่การงานต่อไปเห่ยสินธรรมจึงเป็นความจำเป็น,นอมากทีเดียวแต่ผู้ไม่เคยเกี่ยวข้องกับสินธรรมก็ไม่ว่าท่านบาราจะไปรู้เรื่องว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไรต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วถึงจะทราบว่าศินธรรมเป็นสินจำเป็น วันใดนึกขณะใดเวลาใดที่เราปราศจากศีลธรรมคือความรึครู้ตัวอยู่เสมอในทางความดีชั่วที่จะเคลื่อนไหวออกไปจากตัวของเราเราจะทราบความเคลื่อนไหวนั้นๆว่าดีหรือชั่วคําว่าดีก็คือจะนําผลคือความสุขเข้าสู่ตัวของเราถ้าชั่วก็คือจะนําผลคือความทุกข์เข้าสู่ตัวของเรา เนี่ยดีชั่วคือใจเป็นผู้เคลื่อนไหวเมื่อมีสติเมื่อมีธรรมรนเลืดีชั่วอยู่ย่อมจะต้องระมัดระวังรักษาสิ่งที่ชั่วช้าลามุกต่างๆไม่ให้แสดงออกทางกายทางวาจาทางใจของเราให้แสดงแต่ทางที่ดีเปิดทางให้ทางที่ดีเข้าอยู่เสมอใจเมื่อได้รับการอบรมศึกษาหรือบำรุงอยู่ ย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรืองเย็นเราไม่เห็นคุณค่าของศาสนาก็เพราะเราอยากจะพูดว่าเราไม่สนใจในคุณค่าของเรานั่นเองแต่ต้องการผลให้สมมากสมหมายสมความมุ่งม,มากปรารถนาสมทุกสิ่งทุกอย่างตามใจหวังเป็นเหตุไม่ทราบเป็นอย่างไรไม่เคยคำหนึ่ง ว่าการทํานี้มันขัดแย้งกันกับผลที่เราต้องการหรือไม่อย่างนี้เราไม่คิดถ้าเราคิดถึงเหตุเหตุอันใดที่จะเป็นสอดคล้องก,กันกับความต้องการของเราเราก็บําเพ็ญเหตุน,นั้นซึ่งเป็นทางที่ดีแล้วผลก็จะค่อยตามมาตามมาสิ่งใดชั่วทุกสิ่งต้องเกิดจากสาเหตุทั้งนั้นไม่มีสาเหตุเกิดขึ้นมาไม่ได้ ต้องมีสาเหตุให้เกิดขึ้นมาความดีความชั่วเป็นสําคัญจะต้องเกิดขึ้นจากสาเหตุอย่างการทําดีทําชั่วแลวบอกเกิดแห่งความดีความชั่วอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ใจของเรากายวาจานี้เป็นเครื่องมือสําหรับใช้หรือเป็นทางเดินของกายของใจเท่านั้นเึงต้องได้รักษาใจของเราให้ดี <c oughs> ถ้าใจ ได้รับการรักษาอยู่เสมอคนเราย่อมไม,ไม่ลืมตัวง่ายๆจะเป็นคนมีคนจนคนโง่คนฉลาดอยู่ในฐานะใดย่อมไม่ลืมตัวความไม่ลืมตัวย่อมไม่เย่อหยิ่งจองหองคนเราย่อมรู้สึกตัวเสมอนั่นแหละสมานัตาตาวางตนด้วยความเสมอโดยส,สม่ำเสมอโดยอัตยวทธรรมแล้วก็สบายอันนี้เราไมเป็นอย่างนั้นเพราะขาดศีลทรรมภายในใจิตใจ เลยเห็นว่าศีลธรรมนี่อยู่กับวัดวาวาดาศาสนา,าเห็นอยู่กับพระกับเนนไปเสียไม่เห็นว่าศีลธรรมอยู่กับเราทั้งๆที่ความชั่วซึ่งเป็นความผิดเราทําได้ในตัวของเราและอยู่กับตัวของเราได้ความดีซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะทําได้ให้สีงสถิตอยู่ในใจของเราได้แต่เราไม่สนใจโยนให้วัดให้วาให้คำภีใบลานไปเสียเราก็ แบกตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกอันนี้เราไม่ได้ว่าเป็นของเราแต่เมื่อเราปล่อยทางนั้นแล้วเราต้องยึดทางนี้ปล่อยชั่วยึดดีหันหลังให้ให้ธรรมก็เข้ากับหันหน้าเข้าสู่ฟืนสู่ไฟนะเพราะมันอยู่กับเราคนเดียวถ้าหันหน้าเข้าสู่ธรรมก็เท่ากับหันหน้าเข้าสู่ความสุขความเจริญนั่นเองแล้วหันหลังให้ความชั่วให้พากันปฏิบัติตัว <c oughs> อย่าลืม ศาสนาของพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสนาเอกไม่มีสิ่งใดจะมาเสมอเหมือนไม่มีอะไรเป็นคู่แข่งแล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้รอบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถึงในทางเหตุจึงได้ตรัสรู้เป็นผลขึ้นมาแล้วก็นําธรรมะนั่นมาสั่งสอนโลกสั่งสอนสัตว์โลกเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้และยังจะ แนวทางแห่งธรรมนี้ยังจะมียืดยาวออกไปจนกว่าจะบรรดาสัตว์ทั้งหลายจะหมดความสงใจเชื่อบุญเชื่อบาปตามหลักธรรมชาติที่สิ่งเหล่านี้มีอยู่เมื่อไรนั่นแหละศาส,สนาจึงจะหมดไปคําว่าศาสนาหมดไปนั้นหมดไปจากหัวใจของเราที่เคยนับถือหรือผู้ที่เคยนับถือมาแล้วแต่เรามารุ่นหลังนี้ไม่นับถือเสีย เห็นศาสนาไม่เป็นของสาคัญแล้วที่นี่อะไรสําคัญอันนั้นเขาไม่บอกว่าเขาสําคัญแต่หากเป็นความอยากอยู่ในภายในใจของเราฝังอยู่ลึกๆนั่นแหละสิ่งที่จะทําให้เราเป็นภยัยเราสังเกตดูก็รู้ส่วนมากความอยากมักจะเป็นความชั่วเสมอความดีมีน้อยที่จะให้อยากความดีถ้าเราค่อยได้บําเพ็ญความดีเข้าไปเรื่อยๆการความอยากทําความดีนี่ก็มีมากขึ้นมากขึ้น การอยากทําความชั่วนี้ลดน้อยถอยลงไปจนถึงกับเป็นฮีโรตปาไม่กล้าจะทาําบาปอยากช้าสิใดเลยนี่ถ้าทําเข้าสู่ใจอยากทําตั้งแต่คุณงามความดีเท่านั้น <c oughs> นี่ในการรักษาตัวหรือการบําเพ็ญตัวเบื้องต้นย่อมมีการลําบากยากเย็นเส้นใจที่จะทําความดีทั้งหลายเพราะความชั่วมีมากมันสามารถกั้นกลางเราได้ทุก กิริยาอาการที่เคลื่อนไหวออกไปเพื่อทําความดีจะถูกกิีดถูกขวางอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัยต่อการทําดีของเราเหรมันก็โยนเอาตัวของเรานี่โยนเข้าไปต่อว่าอัดว่าทํประเสียว่าการทําความดีนั้นยากนะการทําบุญให้ทารักษาสีงมรณาซึ่งเป็นความดีนี่ยากไปเสีย แล้วทีนี้สิ่งธรรมเหล่านั้นก็เหมือนกับว่าเป็นค่าสึกกับเราหรืออยู่คนละโลกละทวีไปไม่ได้อยู่กับเราสิ่งที่อยู่กับเราก็คือสิ่งที่กระซิบกระซาบให้เราปิดกั้นธรรมะไม่เข้าสู่ใจนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายมันจึงสัองอยู่ภายในจิตใจของเราคนเราจึงอยากจะทําแต่ความทั่วเพราะความอยากมันอยู่ภายในจ,ใจิตใจ ระบายออกมาก็เป็นความอยากเป็นผู้พาระบายออกมาการทำลงไปการพูดลงไปจึงมีตั้งแต่ความผิดความพลาดไม่คอยมีความถูกต้องดีงามมาได้เลยนี่เพราะสิ่งเหล่านี้มีอํานาจมากทีนี่เวลาเราได้อบรมศีลทมเข้าสู่ใจเราย,ย่อมจะคํานึงถึงเหตุถึงผลหนักเข้าหนักเข้าก็ไม่ต้องคํานึงมันมาพร้อมๆกันจะทําชั่วนี้มันจะขยักทันทีในใจที่โอตัปะกความขยะขแยง เกิดขึ้นภายใ,ในใจ,จิตใจทันทีจะทําดีนั่นไหลไปเป็นเหมือนกับน้ำบนํำซับน้ําซึมอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือความดีของเรามีเป็นพื้นฐานภายใ,ในใจ,จิตใจแล้ว <c oughs> ย่อมจะพาคนให้คิดดีทําดีพูดดีเสมอนี่คือศีลธรรมาศาสนาเขาพระพุทธเจ้าท่านนําธรรมะเหล่านี้เลยมาสอนพวกเราทั้งหลายเป็นพื้นพื้นคือพื้นฐานไว้ก่อน เมื่อมากเข้ามากเข้าหนักเข้าหนักเข้าก็ค่อยแก่กล้าสามารถขึ้นไปเองแล้วก็เห็นบาปเห็นบุญชัดๆภายในจิตใจเห็นนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนประจักษ์ภายใ,ในจิตใจของเราโดยไม่ต้องไปค้นหาเมืองไหนเมืองนั้นเมืองนี้อย่างที่เขาไปเมืองนั้นไปดูนั้นไปชมนี้ไม่ต้องเินตรงนี้สว่างกระจ่างแจ้งมองทะลุป,ปูลกลวงไปหมดแต่ก่อนมองไม่เห็น เพราะกิเลสมันปิดบงังสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เปิดเผยอ,อยู่ตามความมีอยู่ของตนไม่มีคำว่าปิดบงังลี้ลับตามความจริงของตนที่มันลี้ลับก็คือสิ่งที่มืดนั่นแหละมันปิดตาของเราเสียก็ไม่ให้เห็นปิดตาใจของเราไม่ให้รู้มันก็ไม่รู้นอกจากไม่รู้แล้วมันยังปฏิเสธว่าสิ่งนั้นไม่มีนี่ก็ทําความชั่วลงไป ในคำว่าไม่มีเป็นความสําคัญของเราต่างหากไม่ใช่ความจริงความจริงนั่นสิ่งใดมีอยู่อย่างไรก็มีอยู่อย่างนั้นเราจะปฏิเสธว่าไม่มีก็าตามรับรองหรือ,อยืนยันว่ามีว่ามีหรือไม่มีก็าตามนะสิ่งที่มีอยู่วยว่อมไม่ละจากความมีอยู่ของตนนี่แหละรมท,ที่พระเจ้าทรงสอนทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็นําธรรมะนั่นมาสอนโลกไม่ใช่สอนแบบหลับหูหลับ,ลบ,ลบตาอย่างพวก ชาวพุทธทั้งหลายเราศึกษาธรรมะปฏิบัติศาสนาด้วยความหลับหูหลับตาไม่สนใจที่จะเอาเนตเผลจากอาจาการรเลยยึ่งไม่ใช่ได้ของดีมาจึงไม่ค่อยได้ของดีมาเป็นอย่างนี้แต่พระเจ้าท่านเป็นอย่างนั้นท่านสอนจริงๆพอร,รู้จริงๆ,ๆ,ๆเห็นจริงๆ,ๆความชั่วเห็นชัดความดีเห็นชัดประจักษ์พระไทยแล้วก็มาสั่งสอนโลกในสิ่งใดที่ชั่วก็หักห้ามอย่าทํา ถ้าสิ่งใดดีก็ให้ทาสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นและผลก็ต้องเป็นไปอย่างที่ว่านั้นจริงๆเมื่อไม่ทําความชั่วนรกจะมาจากไหนบาปจะมาจากไหนเพราะบาปนี้ความทุกข์จะเกิดขึ้นจากสาเหตุแห่งการทําชั่วบาปไม่มีทางไหลมาก็เราก็ไม่ไม่เป็นทุกข์อันนี้บุญทำมาบุญคือความสุขอันนี้ก็เป็นผลัแห่งการทําความดี เมื่อเราตั้งใจทําความดีอยู่โดยสม่ําเสมอแล้วความทุกข์จะมาจากไหนก็มีแต่ความสุกไหลเข้ามาไหลเข้ามาตามสายทางแห่งเหตุที่เราทําไว้แล้วก็เป็นสุขเป็นสุขใจของเราก็มีความรื่นเริงมัถ่ถคงอยู่สบายอยู่คนเดียวก็สบายเกี่ยวข้องกับผู้ใดก็ตามก็สบายนั่นแหละคนมีศีลธรรมหรือศาสนาได้แก่คาสั่งสอนของพระพุทธเจา้า ทรงสั่งสอนให้รู้ค,ความผิดความถูกดีชั่วประการต่างๆทุกสิ่งตัวอย่างแล้วเราก็ดําเนินตามนี่ชื่อว่าชาวพุทธเป็นหนังนี้ให้เราได้เชื่อให้เราชเราชื่อตามท่านแล้วตั้งใจใพปฏิบัติตัวของเราให้ดีเกิดมาเราก็ไม่ได้นานอะไรนักชีวิตของมนุษย์นี่ส่วนมากไม่ค่อยถึงร้อยปีแหละมักจะตายซะก่อนตายซะก่อนแล้ ตายย่นเข้ามายน่นเข้ามาจนกระทาั่งอยู่ในคันก็ตายได้มไม่มีอะไรยืดยาวเลยแล้วเราจะหมายมั่นปั้นมือกับสิ่งใดในโลกอันนี้พอที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแนบสนิทติดใจตายใจได้มีอะไรมองดูดินฟ้าอากาศเขาก็มีอยู่งั้นโลกทั้งหลายก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้จีว่างเมือม่อก็เมื่อแจ้งก็แจ้งแต่ความทุกข์มันก็มีในตัวขอ,ของเราเขาไม่สามารถที่จะมาปดเปื้องแก้ไขให้เราได้เลย เป็นเรื่องของเรารับผิดชอบเราเองทีนี้สิ่งใดที่จะเป็นเครื่องตายใจสนหรับเราพระพุทธเจ้าก็สอนไม่แล้วให้ทําสิ่งนั้นเพราะใจเป็นของไม่ตายไม่เคยตายมาแต่การไหนและยังจะไม่ตายอีกไปตลอดอนันตการแต่ความทุกข์ที่เครือบที่แสงที่บีบบังคับอยู่กับใจที่ไม่ตายนั่นสิมันเป็นความทุกข์ความทร,รมาสนสำหรับสัตว์โลก แต่เราไม่ตายแต่เราเป็นทุกข์เป็นยังไงนีอยากทุกข์ไหมถ้าคนตายแล้วเขาก็ไม่มีทุกข์ท่อนไม้ท่อนฟืนฉันใดร่างกายของเขาก็ฉันนั้นโยนเข้าน้ําเข้าไฟก็สักแต่ว่าโยนเขาไม่รู้ความหมายของเขาเลยแม่จะร้อนจะเย็นเขาก็ไม่รู้นี่นั่นคือคนตาย,ลยแล้วเป็นอย่างนั้นนี่คนไม่ตายอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ก็รู้อ่อนรู้แข็งรู้ร้อนรู้หนาวรู้เจ็บรู้ปวดรู้ทุกข์รู้ลาบากนี่สิมันลำบากตรงนี้ วรานจึงให้พยายามแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายซึ่งจะทําให้เกิดความทุกข์นั้นออกไปดูลหลักแล้วสร้างความดีขึ้นมาให้ใจเราได้พึ่งพิงอิงอาศัยความดีมีมากมีน้อยจะร่มเย็นเป็นสุขขึ้นชั่วความดีแล้วก็ไม่ตายเหมือนกันไปพบได้ชาติใดที่จะไปสู่สถานที่พึงหลัง มีตั้งแต่ความดีทั้งนั้นไม่เคยความชั่วส่งเสริมคนให้ไปสู่ความสุขความเจริญเลยมีแต่ความทุกข์ความลำบากเท่านั้นแต่ความดีนั้นส่งไปไหนพบใดภูมิในก็มีตั้งแต่ความสุขความเจริญความดีหนุนไปเรื่อยๆถ้ามีมากอย่างไรแล้วก็ยิ่งจะหนุนให้เราให้สูงขึ้นไปถ้าเกิดในพบใดอายุก็ยืนนานมีความสุขก็ยี่ลงถาวรนาน เมื่อเวลามากเข้ามากเข้าก็ส่งถึงจุดหมายปลายทางดังที่ท่านบาพระนิพ่านหมดแล้วเรื่องความทุกข์ความลำบากตลอดอนันตการมันครอบหัวใจของสัตว์โลกมันไม่ให้สัตว์โลกเล็ดลอดออกไปจากเนื่อมือข้อมันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างความดีซึ่งเป็นเรื่องที่จะ นีจากอำนาจวาสนาของมันมันจริงต้องฉุดต้องลากต้องบีบบังคับเอาไว้ไม่ให้ทําความดีนะนี่ละที่ที่ทวาสร้างความดีสร้างยากก็เพราะี่มันขัดมันขวางเวลาเราสร้างไปมงากจนเป็นความเคยชินต่อน,นิสัยไม่ว่าความดีในชิ้นใดส่วนใดถ้าเคยต่อน,นิสัยของเราแล้วย่อมจะอยากทําไม่ทําไม่ได้อยู่ไม่ได้ต้องมีความอยากทําอยู่เป็นประจํานั่นแสดงว่า คุณิสัยของเราในส่วนนี้มีมากแล้วก็ทําลายสิ่งที่กีดขวางซึ่งมีกำลังมากแต่ก่อนนั้นให้น้อยน้อยอลงไปจนกระทั่งไม่มีเลยมีตั้งแต่ความอยากทําความดีล้วนๆใจของเราที่อยู่กับความดีย่อมเป็นสุขไปกับความดีย่อมเป็นสุขอยูสส่สถานที่ใดไปที่ใดเกิดภบใดชาติใดคนมีความดีเพราะการสร้างความดีย่อมเป็นสุขตลอดไปนี่พระพุทธเจ้าสอนไม่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีคําคาดคาเคลื่อนอันใดก็คือคําสอนของมือเจ้าขอให้เราตั้งหลายจึงเป็นชาวพุทธได้ฝ่าฝืนตนเองกับความชั่วที่มันขีดมันกันนั้นให้ได้สร้างความดีอยู่โดยสม่ําเสมอวันหนึ่งอย่าได้ลืมอย่าได้ให้ขาดอย่าเรา,อย,าอย่าลืมว่าทิเลดต่างๆนั้นนหะมันจะกระซิบกระซาบตลอดเวลาขึ้นชื่อว่าจะทําความดีแล้วมันจะต้องกระซิบกระซาบอีดขวางอยู่ตลอด ให้ระมัดระวังอันนี้ไว้เสมอการได้พระสวดมนต์นี้ก็ต้องขี้เกียจการจะทำาู่นให้ทานฟังเทศฟังธรรมนี่ตัวความขี้เกียจถ้าขับลำทำเพลงลูกทุ่งลูกกรุงแล้วโอ้ยวันย่งคำก็ฟังได้ลืมอ้าปากไม่ได้งับเลยลืมทิศลืมแดนไปอันนี้คือความเพลินเข้าใจไหมล่ะนี่ละกิเลสมันทำคนได้เพลินคำมาก,กิเลสแล้วไม่มีที่จะทำสัตว์โลกตัวใดให้อิ่มพอ ให้เบื่อหน่ายต่อมันมีแต่ติดแต่พันเข้าไปเรื่อยยิ่งกว่ายาเสพติดซะอีกยาเสพติดนี่มันติดเป็นในายรายนะแต่กิเลสซึ่งเป็นยาเสพติดของสัตว์โลกนี่มีทั่วกันไปหมดเว้นพระพุทธเจ้ากับพระอรหันตานั้นนั่นละอํานาจของมันมากอ้อยอิงมากแหลมคมมากละเอียดละออมากสัตว์โลกเ้าหลายจริงต้องติด ถ้าไม่มีวิช,ชาธรรมที่เหนือกว่าแล้วอย่างไรก็ต้องติดไปอย่างนี้ตลอดอนันตกาลอยู่เช่นเดียวกันนอกจากมีวิช,ชาธรรมคือความดีทั้งหลายนั่นแหละเป็นวิช,ชาธรรมหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปสิ่งนี้ไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งไม่เคยเห็นก็เห็น,เ,หนเมื่อรู้แล้วเห็นแล้วก็ย่อมจะรู้ทั้งสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษเพราะได้รู้มาจากใจทั้งคุณรู้มาจากใจทั้งโทษย่อมจะ ละได้ถึงสิ่งที่บำเพ็ญก็พอใจบำเพ็ญสิ่งที่จะละก็พอใจละตลอดไปเลยจนกระทัง่งถึงว่าละเอาให้ได้อย่างเด็ดขาดนะ่ย่างเด็ดละความชั่วก็เด็ดทําความดีก็เด็ดเมื่อถึงขั้นธรรมะมีกําลังแล้วมีแต่เด็ดการละความชั่วก็ไม่ถอยการทําความดีก็ไม่ถอยหลุดพ้นเสียเมื่อใดนั้นแหละเป็นที่พึงหวังของเรางั่น มีแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนั้นเวลาเราสร้างเขาสร้างเขามีกาลังขแข่งความดีทั้งหลายแล้วย่อมเป็นไปได้อย่างนี้เป็นขอที่น้องทั้งหลายอุตส่าห์พยายามอย่ากลดอย่าละเราอย่าไปตื่นยินผ้าอากาศมันเคยมีมาตั้งแต่ตั้งโลกตั้งสงสารนั่นแหละใครว่าอะไรแล้วก็ตื่นตามเขาตื่นกับตามเขาลมป่าลมป่ามันออกมาจากที่เลสความฟุ้งเฟอ้อหืมความทะยอทะยาน คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนี้หวังให้เป็นอย่างนั้นหวังให้เป็นวิ่งตามความหวังวุ่นไปหมดเลยแล้วเวลามาถามเป็นยังไงได้รับความสุขสบายไหมสุขสบายอะไรข้าวไม่ได้กินวันนี้วิ่งทั้งวันเปเนยค่ะจริงว่างั้นทางสิมันวิ่งวุ่นอยู่ตลอดเวลาแล้วพี่น่าดูก็รู้อย่างทุกวันนี้เป็นยังไงป้องป้างๆนั่นเท่านั้นไม่ต้องปูุมากนะมันเป็นบ้านเอาพอๆมันจะให้เป็นบ้านนะ่ะ ฆ่ากันก็นไม่มีคําว่าเรื่องคุณธรรมศีลธรรมไม่มีได้หัวใจของพวกทะเยอทะยานเป็นบ้ากันแน่นอนนี่อะไรพาให้เป็นถ้าคนเราให้สมมิกับความว่าเป็นผู้ฉลาดแล้วย่อมจะรู้จักความพอดีพองามย่อมเชื่อบาปเชื่อกรรมเชื่อเหตุเชื่อผลไม่เชื่อแต่ความทะเยอทะยานหวังให้ได้อย่างเดียวเดียวทั้งที่มันไม่ได้ผิดหวังมาเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกเนื้อสึกตัวยังหวังตะพัดตะเพือจนจะเป็นบ้า างทีนอนไม่หลับเปยังไงบางทีนี่หละ่ะมันทําคนให้อิ่มพอไหมกีลเหล่ติดพันันาดนี้่ยยิ่งกว่าเฮโรอีนให้พี่ยืนเอายาเสพติดสู้ไม่ได้นะนั่นใครไปเสพมันก็ติดอันนี้ถ้าใครไม่เสพมันก็ไม่ติดอันนี้เสพไม่เสพมันก็ติดมันติดมาแล้วถ้าไม่มีธรรมะเข้าไปแก้แล้วจะถอนตัวไม่ได้อันนี้จมยิ่งกว่า พวกยาเสพติดสิถ้าจมไม่ใช่จมธรรมดาจมลงนรกอเวกีนั่นด้วยนะนรกอเวกีมีชีวิตชีวาอยู่ขนาดไหนที่ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหักอยู่ในนรกนั้นมีกี่กกีี่ล้านล้านปีทั้งสิ้เพียงชั่วขณะวินาทีหนึ่ง,งเท่านั้นไฟกระเด็นมาถูกเราเป็นยังไงร,ร้อนมากไหมเอาชั่ววินาทีเดียวเท่านั้นมันก็จะสรุปลายไปแล้วคำว่าไฟฟังดิ อันนี้เราตกอยู่ในแดนนรกเพราะความดื้อด้านของเรานั่นอนะ่ะกีกับกีกรรมแล้วไม่ยอมให้ตายด้วยนะให้ทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกรรมเมื่อไรถึงจะเปลี่ยนจากนั้นแล้วก็เลื่อนขึ้นมาในพอบหรือในนรกที่ลดความทุกข์ลงกว่านั้นบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยแล้วลดขึ้นมาลดขึ้นมาจนกระทั่งสิ้นกรรมนั้นแล้วนานขนาดไหนนี่เรายังจะเสี่ยงอยู่เรยอเสี่ยงเอาความอยาก นี่มาเป็นของมีคุณค่ามีราคาจะต,ต้องวิ่งตามมันตลอดไปอยู่เลยเราต้องเอามาชั่งน้ําหนักเวลาทุกข์แล้วสิ่งเหล่านั้นเขาไม่มาเป็นทุกข์พิเรศตัวมันหลอกเราว่าไม่ได้มาเป็นทุกข์มันไม่ได้ไปตกนรกเราเองเป็นผู้ไปตกเราเองเป็นผู้รับ,รอบ้อรับกรรมจรึงควรพิจิตพิจารณาด้วยดีตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนด้วยความถูกต้องและด้วยพระเมตตาอย่างยิ่งเพื่อตัวของเราเองไม่ใช่เพื่อพระพุทธเจ้านะเพื่อพวกเรา นําเไม่เคยปฏิบัติแล้วอย่าไปตื่นแล้วนั่งหนาโลกมันกําลังเป็นปืนเป็นไฟหาเท่าไหรก็ไม่พออยู่พอกินไม่พอใช้พอสอยหาจนจากระทั่งเจ้าของจะเป็นบ้าเห็นไหมพิจารณาดูเขาลูกนี่นะตามีทุกคนหูมีทุกคนใจมีทุกคนการแสดงออกเพื่อสัมผัสสัมพันธ์กับตาหูของเหล่านี้มันสัมผัสสัมพันธ์ตลอดเวลาหากเราจะเอาคำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้อคิดเราก็มีทางออก เป็นคติเครื่องเตือนใจของเรามากมายเราจะเป็นทุกข์ไม่จะไม่ดิ้นหล่นเป็นบ้ากับสิ่งเหล่านั้นกลับใครๆก็ตามที่เขาเป็นกันนี่เราคนมีธรรมะกับคนไม่มีธรรมะมันต่างกันอย่างนี้คนหนึ่งมีธรรมะไม่ดิ้นแต่คนไม่มีธรรมะนั้นดิ้นเลยแล้วไม่รู้ว่าจะดิ้นออกช่องไหนทางไหนไมีแจะดิ้นแล้วตกตกตกลงลง,ลงไปลงไปเป็นผลลบเรื่อยๆนี่ถ้าไม่มีธรรมะถ้ามีธรรมะมีการดับยั้งช่างตัว อันใดที่ทําลงไปจนสูดวิสยัยเต็มกาลังความสามารถแล้วเหมือนไม่ได้ก็มันก็สูดวิสยัยนั่นมันก็มีที่ยุติอันนี้ไม่สูตรเอาตายก็ตายตายก็ตาย,ตาย,ตายที่เดียวมันลากไปเอาแขนขาดเอาขาดแข,ดาขาดนขาัา,ขา,างนั้นยังมีลากแขนนา้นเอาแขนข้างนั้นขาดเอาขาทั้งนี้ยังมีลากขานี้เอาขาง้นยังมีอีกลากไปจนกระทั่งก็เป็นทักแฟนแตงโมริ้งไปเลยเพราะมีแท่งมีขาที่เหลือลากไปหมดแล้นเป็นจนกระทั่งถึงขากุด มือด้วนไปแล้วเป็นทักแฟนแตงโมพิ้งไปแล้วยังยอมพิ้งกับมันอีกนั่นเห็นไหมเรื่องของที่มันเล่นเมื่อไรพระพุทธเจ้าใครจะเห็นโทษดีกว่าพระพุทธเจ้าและเห็นโทษของกิเลสพระอรหันต์ท่านเห็นโทษถึงขนาดนั้นเรายังเห็นเป็นคุณค่ายุตเวลามันก็ขัดแย้งกับศาสนาธรรมและสุดท้ายก็พวกชาวพุทธเรารบกับพระพุทธเจ้ากับพระธรรมท่านนี้มันดีที่ตรงไหนรอบท่านแล้วผลก็ได้มาเป็นความร่วมจมสาหรับเราไม่ใช่ของดีเลย ยังขอพี่น้องทนายได้น,นำทีนะ่น่าและปฏิบัติตามหลักธรรมของญากยากก็ยากเถอะยากเพื่อคุณนามความดีจะเป็นสุดไม่ใช่ยากเพื่อแบบรวม,ม,มๆแรงๆหาคุดหมายปลาทางไม่ได้ยากนั้นยากเพื่อความร่มจมเอาละพอใ้บางที่มาแต่นี่ยิ่ให้พรอ, <c oughs> อยิยะถาวาริวาหาปูราปริป,ปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินนางเปตานาังอุปกับปติอิจิตังปฏิตังตุมหังจิตโตเมวะสมิชฉาตุสเพปูเรตุสังกปาจามโทปณะระ,ระสโสยถามมนิชโชติอะโสยถาสพีติโยวิวัชันตุสัพพโรโค มินัสตุมาเตภวัตมันตราโยสุขีทีคาอยุโกภวะอภิวาธนสีริสนิจังมุทภาจายิโนจัตตาโอธรรมมาวาทานเติอายุวันโนสุขังภาลาง